นี่คือ Huawei Nova 12i
มันเป็นกล้องที่มีขนาดตัวโมดูลกล้องเนี่ยใหญ่มากเลยแล้ว
ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องหลังเนี่ย2ตัวด้วยกันค่ะ กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลค่ะ รูรับแสงขนาดใหญ่นะ f 1.9 แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่งนะคะ เป็น in depth camera ค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล
ตัวอย่างภาพถ่ายเก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยเห็นไหมสวยงามมากๆนะคะแล้วเราก็คงจะเห็นแล้วว่าในตัวของการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยโหมดกลางคืนต่างๆเนี่ยทำภาพออกมาได้คมมากให้หน่วยความจำมา256กิกเนี่ยถือว่าโอเค
จะมาพร้อมกับชิปค่ะที่เป็น Qualcomm Snapdragon 680 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการพลังงานอะไรเอ่ยเนี่ยถือว่าทำได้ดีเนาะพร้อมกับแบตเตอรี่นะคะ ขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ
ตัวจอเนี่ยนะคะตัวนี้เป็น IPS นะคะที่มี refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นั่นเองนะคะ Emotion UI 14 เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็มีความ clean clean ลื่นๆ Live View เนี่ยก็คือจะเป็น activity ที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นเป็นแบบแคปซูลอยู่ตรงมุมนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 อันก็คือมี clock นาฬิกา Huawei Share ตอนเราแชร์มีอัดเสียงแล้วก็มีอัดหน้าจอนะคะก็ขึ้นเป็นแคปซูล
นี่เองเนี่ยเราลงแอปได้นะคะ ผ่าน Huawei App Gallery เหมือนที่
มีแบบงบประมาณไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะคะ 8,990 บาทก็มี Huawei Nova 12i ตัวนี้มานะคะให้กับเราเนี่ยได้เลือกใช้กันให้หายคิดถึงอย่างแน่นอนนะคะ